เริ่มแล้วบอกนะ
สวัสดีครั
ไอ้นี้มานี่
บ วันนี้เราจะมาทำ
เร็วๆ
เอานี้ไปทำนู้นก่อน
รายการ
เล่นซ่อนแอบ
มาเล่นซ่อนแอบ
บอกเลยมัน
เล่นซ่อนแอบภายในบ้าน
ก่อน
แล้ว คุณพ่อจะเป็นคนหาและเด็กๆกับคุณแม่จะต้องเป็นคนแอบ
กีตาร์ เอเฟ่
อีจ้าใค
ส้ม
นับถึงเท่าไหร่
รถูกหาเจอ ทีหลัง จะได้รับรางวัล100 บาท
ให้เวลาหาเท่าไหร่
ให้
1,000ได้ไหม
เวลาหาเท่าไหร่
ให้เวลาหา
5 นาที
เองเหรอ
นับเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่สิ
นับ1 ถึง 70 70
70เลยเหรอ
50ก็พอ
เอาภายในบ้านนะใคร
ยายเปิดเพลงไหมยาย
จะแอบชั้น 1 หรือชั้น 2ก็ได้
เพลงไหม
ฮะเดี๋ยวสิ
ตามใจ
หนูไปเล่นซ่อนแอบก่อน
ตามใจทุกคนเลย
ไม่หนูอยากร้องเพลง
หนูอยากร้องเพลงก่อนเลย
ร้อนตรงนั้นอะ
อาจจะเริ่ม เกมได้หรือยังน้องไอมิ
เลือกไปแล้ว
เล่นเกมก่อนลูก
อ่ะ
อ้าวต่อไปแล้วพ่อจะนับนะพ่อจะนับ1 ถึง 30นะทุกคนไปแอบนะ
เริ่มหานะ 1 ถึง 50
อ้าว 70
ถึง 50ก็ได้
เอาหา
พ่อจะนับนั่งอยู่ตรงนี้นะแล้วทุกคนไปแอบได้นะครับ1 2 3เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โอเคพ่อนับครบ50แล้วพ่อจะไปหาแล้วนะ เงียบมาก เงียบกันมากเลย มีใครบ้างเสียงคนหัวเราะ
พี่อยู่แอบดู
โอ้แม่แพ้ โอ้แม่แพ้ เจอคนแรกเลย
นึกว่าโค้งมาทางนี้
มีใครอีกไหม
ร้อนอ่ะ
มีใคร
พ่อหนูแอบดูแน่เลย
พ่อไม่ได้แอบดูใครเลย
ทำไมประตูเปิดไว้อะ
ทำไมประตูห้องครัวเปิด ลิ้นชักห้องครัวก็เปิด ไหลออกเองเหรอเนี่ย
อืมโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเขา รู้สึกว่า พามานจะ
เฮ้ยเดี๋ยว
พามาน เท้าใครเนี่ยโบมาเนี่ย
อะไรเนี่ย
หาใครโบอ้าวโบโบชี
แม่
โบ
ไม่มี
ไม่น่า
โบ
ที่แอบ
หัวเราะ
ชี
ไว้ที่แยกที่แอบไว้ชี้
เลย
ไอ้มีไม่ทำผิดกติกานะต้องอยู่ในบ้านนะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงมาจากห้องครัว เมื่อกี้ได้ยินเสียงอันนี้ออกมาจากห้องครัว
จริงอะ
จริง
หลอกพ่อหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอก ได้ยินวู
เมื่อ้กี้พ่อก็ เข้ามาห้องครัวทีนึงแล้วนะ
I go down to the alley. I don't live to death. My lady to be. You be stay.
อ่าเจอไอมีโป้งน้องไอมี
100
รอบนี้ไอมีชนะ
และที่เกมบิงโกล่ะ
เกมบิงโกเมื่อวานนี้
เอามานี่
เอาใหม่อีกรอบนึงเอาใหม่
โอเค
หนูแอบบินมากที่สุดในโลก
เอาใหม่
โอเครอบนี้ไอมีชนะนะ ได้รับรางวัล
ไม่ต้องใส่รองเท้าได้ไหมมันได้ยินเสียงรองเท้าแล้วอกขำไม่ได้ เอาใหม่
หนูแอบบินที่สุดในโลก
ได้ยินเสียงรองเท้าแล้วมันอกขำไม่ได้
อะไรเนี่ยคนหาก็ ต้องโดนด้วยเหรอ เล่นแค่3รอบพอนะ
ไหนอะ
โอเค
เพราะพ่อมีเงินน้อย
อย่าบอก
แม่ไง แต่แม่ไม่เกี่ยว
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้ทีหลัง
เดี๋ยวให้ทีหลังนะรางวัล
ยายร่วมด้วย
นับใหม่
ทีนี้ใครจะเป็นคนหาพ่
พ่อ
เธอไม่คิดอะไร
อคนหาเหมือนเดิมนะ
ก็อยู่อย่างคนเอานับเร็ว
เฮ้ย ใครเจอคนแรกใครเจอคนแรก
นับเร็ว
แม่เจอคนแรกเหรอแม่หา
คนแรก47 48 49 50โอเคพ่อจะออกหาแล้วนะ เอ๊ อยู่ไหนกัน ห้องครัวมีไหม ห้องครัวไม่มี พ่อว่าน่าจะขึ้นชั้น2กันนะเนี่ย เฮ้ย
มีหิ้วท้าทาย
ได้ยินเสียงชั้นล่าง โอชิน่าจะอยู่ชั้นล่างกับแม่ แม่ไม่น่าจะขึ้นมาชั้นบนเพราะว่าร้อน มีคนทนไม่ได้คนหนึ่ง สงสัยไม่อยากได้รางวัลคนเนี้ย ที่เดิมหรือเปล่านะ โอ้ที่ไอมิอยู่ด้วย อยู่ไหนกันนะออกนอกบ้านหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่มี ทำไมแอบกันดีจังตานี้
ก็ ทนไม่ได้
อยู่ในตู้ใน อ้าวพี่ชีโอ้พี่ชี มาแอบอยู่ในตู้ครัวนี่เลย
วันนี้อะไร
ไม่ได้เลยน้องไม่
คนแรก
ฮะ
สู้น้องไม่ได้เลย
คนแรกเลยเหรอ
ใช่คนแรกเลย
โอ้ ไม่น่าพูดเลย
แล้วพูดทำไมล่ะซ่อนแอบก็ไม่ให้พูด
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ใช่
นี่รู้สา
ยอมแพ้
ทำไมผ้าม่านมันตุงๆเลย ตุ้ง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  แม่อยู่ตรงนี้
ร้อน
ว่าแล้วเชียวมาแม่ครับ
จะบอกให้แพ้ไปทำกีบดีๆหน่อยตรง
ก็พยายามขยับแล้วอ่ะ
ตึงตึง
แม่โอชิจะไปดู
กีบแตก
จะพาไปดูที่ที่แอบ
อ้าวไอพี่ได้รางวัลแน่เลยไอพี่คนสุดท้าย
อ้าวมี โอ้ไงมีไอ้มีคนสุดท้ายอีกแล้ว
เออ
เก่งจริงๆในมิ
ทำไมหนูแอบไม่ได้ ทำไมไม่เก่งจังอ่ะ
ตอนนี้แม่เป็นคนหาแค่สองคน แม่ไปนับ
มา
โอชิ
แอบนะแม่จะนับนะ
โอชิกับไอมิไปแอบสองคน แม่นับแล้วนะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
เอาอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอเค
41 42 43 44
หาได้ อยู่นิ่งๆเข้าไว้นะ
46 48 9 50
อยู่นิ่งๆเข้าไว้
เหนื่อย ร้อน เห็นมันตึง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 อะไรอยู่ใกล้ๆเนี่ย
โอ้ที่นะมันอย่างเงี้ย
ตึงตึง
อะไรอะไรไม่มี
ตึงตึงตึงเต็งอ่ะ
พ่อ ทำไมที่พิงพ่อมันดูตรงๆเนี่ย
ไม่รู้ คุณตาไม่รู้
ทำไมหลังแข็งๆอ่ะ อยู่ไหนล่ะ ไม่อยู่ไหนกันหมดล่ะ
ตาไม่รู้
โอที
เงียบเข้าไว้เงียบเข้าไว้อยากได้รางวัลเงียบเข้าไว้
ไอ้นี้ แม่ไปเซเว่นแล้วนะ
แม่โก
แม่ไปเซเว่นแล้วนะ อุ้ย เสียงอะไร มันตึง
บอกให้เงียบเข้าไว้
เหมือนมีตุ๊กแก ตุ๊กแก นั่นมันตุ๊กแกใช่ไหม
ตุ๊กแกทำไมหัวสั้นจัง
เท้า ตุ๊กแก
ตุ๊กแกหัวสั้นจังเลย
ตุ๊กแกแฝด
เราเคาะกระจกดิ
ตุ๊กแกไม่หนีด้วยตัวนี้ ตุ๊กแกตัวนี้เชื่องมาก นิ่งมากเลยตุ๊กแก เพราะมีตุ๊กแกอยู่ข้างหลังเนี่ย ตุ๊กแกนิ่งมากเลยอ่ะ โอ๊ยนี่เจอตัวแล้ว ตัวก็มี เจอตัว มาทั้งตัวเห็นไหม เห็นไหมมาทั้งตัวเลยเนี่ย
อุ้ยตุ๊กแก
ตัวใหญ่มากเลย ไหนไปดูสิ ต้องไปดูข้างหลังตาว่ามีตุ๊กแกไหม ตุ๊กแก ตุ๊กแกร้อง ตุ๊กแกร้อง
อยู่เฉยไม่ได้เนาะ
โอ้โหตุ๊กแกตัวใหญ่มาก
บอกแล้วอยู่เฉยไม่ได้
ตุ๊กแก โอ้
สู้น้องไม่ได้เงียบกิ๊บเลย
ย ไอ้นี่นี่แหละหายากเนี่ย
ไอ้มี่นี่เงียบกิ๊บไม่มีการอึกอักอึกอักอันนี้อึกอักอยู่นั่นแหละ
เป็นลม
เอาออกมาได้ออกมาได้พี่ชี้โป้งพี่ชี้แล้ว
โป้งโอที่แล้ว
โอ้โห ตุ๊กแกเอาขนมไปด้วยเหรอล่ะ
Oh no!
ไม่รู้นี่ใครเอามาอยู่ในนี้
นั่นอยู่ใต้นั่นน่ะสิเขาเก็บมาด้วย
เก็บอันนี้กันนะเข้าไป เอ้าเอาขวดนั้น
ไอ้หมีระวังเป็นลมนะลูก
ไป
ไอ้นี่เป็นลมไปแล้วมั้งนี่ ยังเหลืออยู่เหรอชิ
ไม่ขยับเลย
อะไรไปไหน
ไอ้นี่อยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยอยู่ตรงนี้จริงด้วยตกใจ แม่เปิดเล่นๆนะเนี่ย ร้อนไม่ไหวแล้ว
ร้อนใช่ไหม
ร้อนหายใจไม่ออก
เอามานี่มาเลย
ไอ้หมีชนะ
ไอ้มิชนะทุกรอบเลย
โอ้
โอเค
มา
เหงื่อแตกสามครั้งแล้วไอ้มีสามครั้งแล้วได้รางวัลแล้วไอ้มีอ่ะ
คุณแม่มอบรางวัล
มาสรุปการแข่งขันก่อน
สรุปการแข่งขัน
ก็หนูไม่ได้แล้วสิ
เดี๋ยวค่อยแข่งเดี๋ยวค่อยแข่งนะ
เราแข่งกัน3รอบผลปรากฏว่า
ไอ้มิ
น้องไอมิชนะทั้ง3รอบเล
แล้วใครเจอคนแรกตลอด
ย
โอ้ที่มันหันมานี้ก่อน
คนที่โดนคนแรกตลอดก็คือพี่โอชิเรามีรางวัลปลอบใจนะ
ฮะ โอชิ
สำหรับคน
โอชิ
โดนคนแรก
มองคน
แล้วอะไรที่เป็นคนที่สองแล้วก็คนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อเหรอ
<laughs> อ๋อคนที่สองครั้งแรกคนที่สองครั้งแรกคุณแม่โดนคนแรกเลย
เราแข่งด้วยกันอีกอะแต่ไม่
ไป แอบมา
ก็เดี๋ยวค่อยเล่นก็เดี๋ยวค่อยเล่น
ได้ถ่าย แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปใช่ไหมเอามานี่มาเลย
เอามานี่เดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนมอบ
แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
ให้รางวัลอ้าวไม่ได้ต้องให้ดีๆมา
เดี๋ยวกันสิเดี๋ยวกันสิ ต้องให้ดี
ขอบคุณค่ะสวยๆแท้
ๆ
โอ้ที่ก็ไม่ต้อง
ไม่
โอ้โห
ไม่ลายก่อนไม่ใช่เล่น
ต้อง ใช้สามอัน
ดูเหงื่อสิ
ต้องใช้สามอันเพราะว่าหนูแอบมิด
3 รอบ
นั่นน่ะ
ต้องใช้สามอัน อีกสองอัน อีกสองอันสองสองสองอัน
โอ้ร้อน
เดี๋ยว
3อัน เดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนมอบเดี๋ยวเราก็ปิดคลิป
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะด้วยโอทีเดี๋ยวลืม
โอเคสำหรับ การแข่งขันน้องไอมีก็ได้รางวัล3ครั้งเลย300 บาทเป็นแชมป์เย้ สำหรับพี่ชี้ล่ะได้รางวัลเป็นขนมกินตุยตุยตุย
ได้20 บาท
ได้ 20 บาท
เฮ้ย
โอเค สำหรับการเล่นซ่อนแอบของเรา
มาเร็ว ปิดคลิปให้พ่อเร็ว
สำหรับการเล่นซ่อนแอบ
บอกด้วย
ก็ ผลปรากฏว่าน้องไอมิ ได้รางวัลชนะเลิศ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวไปก่อน
เห็นไหม
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับน้อง ไอมิและโอชิด้วยนะ
แต่
บ๊ายบาย
ชีขอกำลังใจเยอะหน่อยชีแพ้
ที่แพ้ของกำลังใจเยอะหน่อยบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย
รู้ตั้งแต่นับแล้ว
ทำไมอ่ะ